พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันจันทร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 2026 คำพยานชีวิตโดยคุณจูเลีย คอเดียส คุก มิสซูรี สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง การต้อนรับด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยพระคุณ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 2 อย่าละเลยที่จะต้อนรับแขกแปลกหน้า เพราะว่าโดยการกระทำเช่นนั้น บางคนก็ได้ต้อนรับทูตสวรรค์โดยไม่รู้ตัว คุณจูเลีย คอเดียส คูตเป็นพยานว่า
เมื่อดิฉันยังเป็นเด็ก การได้ไปเที่ยวบ้านพ่อแม่อุปถัมภ์ในช่วงสุดสัปดาห์ เป็นสิ่งที่พิเศษและมีความสุขเสมอ ครอบครัวของดิฉันอาศัยอยู่ในชานเมืองที่แออัด การได้ไปพักผ่อนในเมืองเล็กๆของพ่อแม่อุปถัมภ์จึงเป็นโอกาสให้ดิฉันได้ออกไปสำรวจอย่างอิสระ และทักทายผู้คนได้อย่างเปิดใจ ตัวบ้านเองมีอายุ100 ปีแล้ว ห้องต่างๆดูกว้างใหญ่ เมื่อเทียบกับบ้านชั้นเดียว2ห้องนอน ที่ครอบครัวของดิฉันอาศัยอยู่ ห้องครัวมีโต๊ะไม้ตัวใหญ่ที่รองรับทุกคนที่แวะเวียนมาได้เสมอ เพื่อนบ้านรู้สึกสบายใจที่จะเข้ามาในบ้านเอง บางครั้งก็เดินลัดผ่านบ้านแทนที่จะเดินอ้อมไปตามถนน เพราะรู้ว่าบ้านนี้ไม่เคยล็อกประตู และมีกาแฟพร้อมต้อนรับทุกเมื่อ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของการต้อนรับด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยพระคุณของพระเจ้าอย่างแท้จริง เช่นเดียวกับบ้านของเรา สถานนมัสการก็มีหลากหลายรูปแบบและหลายขนาด ตั้งแต่มหาวิหารอันงดงาม ไปจนถึงห้องเล็กๆห้องเดียว ทุกแห่งถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ชุมนุมของคนที่รักพระเจ้า เป็นที่ที่เราจะได้ร่วมสามัคคีธรรม สรรเสริญพระเจ้า และรับกำลังใจ หรือการปลอบประโลมเมื่อเผชิญความทุกข์ยาก พระเยซูทรงเรียกให้เรารับใช้ทุกคนด้วยความรัก ความหวัง การให้อภัย และเปี่ยมด้วยพระคุณอย่างใจกว้าง ในฐานะสมาชิกในครอบครัวของพระเจ้า เมื่อเราทำเช่นนั้น ความเชื่อของเราก็ได้รับการเติมเต็มใหม่ เตรียมพร้อมให้เราออกไปแบ่งปันความรักของพระเจ้าต่อ เมื่อเราก้าวออกจากสถานนมัสการ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะหาวิธีการแสดงออกถึงความเชื่อโดยการปฏิบัติในคริสตจักร และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อฝึกการต้อนรับผู้อื่นด้วยหัวใจ ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับการเติมเต็ม ด้วยการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระองค์ ขณะที่เข้าสู่บ้านของพระองค์ ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้การต้อนรับผู้ที่เข้ามาด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยการยอมรับ และสันติสุขในพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ